สวัสดีครับ ก็คลิปนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมา ให้ดูนะครับผมว่า TikTok ในช่วงนี้ก็ยังแจกอยู่ต่อเนื่องนะครับผมนี่นะครับ ก็มี เป็น TikTok ไอคอนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผม นี่เลยนะครับ ช่วงนี้เขาก็ยังแจกอยู่ต่อเนื่องนะครับ เรากดเข้าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เขาแจกสูงสุด 12,000 บาทนะครับผมแจกเยอะมากเลยนะครับผมถ้าเราทำได้ตามเงื่อนไขของเขานะครับ แจกหนักจัดเต็มมากเลยนะครับผมเห็นไหม นี่นะครับผม ทำตามเงื่อนไขของเขานะครับ เห็นไหมสำหรับคนที่สมัครใหม่หรือ สมัครใหม่หรือว่าเป็นคนเดิมที่ใช้ TikTok มานานมันก็จะไม่เห็นพิปป้อนนี้อย่างแล้วนะครับผม มีให้กดรหัสเชิญนะครับ แต่ว่าเขาก็มี ไว้อย่างนั้นครับผมยังไงเราก็กดไม่ได้แล้ว ถ้าเรากดไปก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม เนื่องจากเราเป็นสมาชิกของทาง TikTok แล้วนะครับผม ย้ำว่านะครับผมต้องเป็นเครื่องที่ไม่มี TikTok เลยตั้งแต่เปิดเครื่องมานะครับผมไม่เคยสมัครนะครับ ไม่เคยลง TikTok เลยนะครับผม ถึงจะ สามารถใส่รหัสเชิญได้นะครับผม นี่ผมก็ มีเห็นไหมมันก็ได้เงินจริงๆนะครับ ผมสามารถ ถอนได้เลยนะครับ ผมจะกดเข้าไปดูนะครับผม เห็นไหม ก็สามารถถอนได้นะครับผม มันก็มีประวัติการถอนนะครับ มีประวัติแบบว่า มีประวัติการถอนนะครับผม มีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับได้เงินจริงนะครับผม แล้วรอบนี้ทาง TikTok เขาเหมือนว่าจะให้เราเนี่ยสามารถเอาเงินตรงนี้เนี่ย เงินที่ได้จาก TikTok ไปสามารถเติมเงินผ่าน ระบบมือถือได้นะครับอันนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับผม เพราะว่าขั้นต่ำแค่10 บาทนะครับเห็นไหม โอเคระบบใหม่นะครับเพราะแต่ก่อนครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เฉพาะถอนเงินแค่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็คือถ้าเรามีเงินใน TikTok น้อยเราก็ถอนเติมเงินได้เลยนะครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ผมก็มีเงินในนี้250 บาทก็สามารถ รับเป็นเงินสดได้นะครับถอนเข้าบัญชีได้เลยนะครับผม นี่ ก็นะครับเงื่อนไขของเขาก็คือเราต้องเชิญเพื่อนนะครับผมให้ได้ครบตามกำหนดเขาก็คือ10 คนนะครับ จะได้เงินทั้งหมด 12,000 บาทนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขของเขาก็คือ เพื่อนที่เราเชิญนะครับผม เพื่อนที่เราเชิญนะครับเขาต้องดู TikTok นะครับผม ทุกวันเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่วันแรกถึง 7 วันนะครับผม เขาต้องดู TikTok อย่างน้อย 7 วันนะครับ ดูทุกวันนะครับผม ทุกวันเนี่ยก็คือเขาต้องเล่น TikTok นานกว่า 30 นาทีนะครับผมในช่วง 7 วัน เราถึงจะได้เงิน 1,200 บาทนะครับ ต่อคนนะ แจกหนักมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็รีบกอบโกยนะครับผม ถ้าใครมีเพื่อนที่ยังไม่สมัครนะครับ ใครมี ญาติพี่น้องตายายนะผมที่ยังไม่สมัครนะครับผมก็เอามาสมัครกัน ใส่รหัสเชิญนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมมันจะมีคะแนนขึ้นตาม ที่เราสมัครให้เขานะครับผมนี่2 วันนะครับ พอ2 วันไปแล้วในช่วงวันที่ 3 ที่ 4 ก็จะไม่ได้นะก็จะไม่ได้ทีวันที่ 5 นะครับผม แล้วก็ข้ามไป 6 แล้วก็ 7 นะครับ รวมทั้งหมดก็เป็น 1,200 นั่นแหละครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือถือว่าดีมากเลยนะครับผมแจกหนักมากนะครับ ได้เงินจริงนะผม TikTok เราต้องทำตามเงื่อนไขเขานะครับผมย้ำว่าต้องเป็นเครื่องที่ไม่เคยโหลด TikTok นะครับ หรือเรามีเครื่องอยู่แล้ว นะผมแล้วเราลบแล้วก็โหลดใหม่ อันนี้ก็ไม่ได้นะผมต้องเป็นเครื่องที่ไม่เคยโหลดเลยนะครับ ถึงจะทำเงินได้ถึงจะสามารถใส่รหัสเชิญได้นะวิธีเชิญนะครับผมก็เนี่ยนะครับมีให้เชิญอยู่หรือจะเอารหัสของเรานะครับไปใส่ ให้คนอื่นก็ได้นะครับผม ผมจะกดเข้าให้ดูนะครับ เชิญเนี่ยสามารถเชิญได้หลายทางนะครับผม ก็จะเป็นอีเมลไลน์นะครับผมคัดลอกลิงก์ SMS ส่งไปเลยนะครับ Facebook นะครับผม ให้เขาโหลดผ่านลิงก์ของเราก็ได้นะผมไม่ต้องกรอกโค้ดก็ได้นะผมแล้วก็ทำตามเงื่อนไขนะครับ มันก็จะได้เงินนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่ ยังไม่มีโค้ดเชิญนะครับสามารถใส่โค้ดของผมได้นะครับ คุณก็จะได้รับเงินเข้าไปในบัญชี TikTok ของคุณคืนเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ นะครับ เพราะยังไง เราก็จะได้เงินทั้งสองฝ่ายแล้วนะผมโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมก็มาแจ้งเฉยว่า TikTok เขาแจกเพิ่มนะครับผม อย่าลืมไปเชิญเพื่อนนะครับผม มารับเงินด้วยกันนะครับ นี่เลยนะครับ อย่าลืมไปเชิญกันเยอะๆนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ กำลังดูอยู่ขอ กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามนั่นแหละแล้วก็กดถูกใจไว้นะครับผม ผมก็จะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ